เล่นกีฬาลุยๆด้วยใช่ไหมคะ
ลุยค่ะ เห็นอย่างนี้
ชอบออกกีฬากลางแจ้งมาก
โอ๊ยเยอะเลยค่ะ ต้องบอกอย่างนี้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็ชอบอยู่แล้ว แต่มีช่วงหนึ่งที่พักไป เพราะมันทำให้ตัวเองอะพัง คือ
เพราะว่าผู้หญิงอย่างเราอ่ะต้องต้องระวังนะพี่ก็ชอบ outdoor ปิ่นก็ชอบ
คือ ใช่ ค่ะ
outdoor แต่ว่าด้วย
ใช
เราไม่ค่อย
่
เราที่อาชีพเราอ่ะมันต้องใช้หน้าใช้
ดูแลสมัยก่อนอะ
ถูก
ตาอะไรอย่างเงี้ยมันจะมาหน้าฝ้าเฟอร์
คือมี พี่ตอนนั้นหนูเกิดขึ้นเลยค่ะ คือช่วงนั้นถ่ายละครด้วย แล้วพอทีเนี้ยหมิงก็ไปออก
ค่ะ
outdoor ตลอดเวลา คือทั้งดำน้ำปีนเขา แล้วล่าสุดก็คือไปสมุย ไปเกาะมัดสุม
ค่ะ
คือเป็นเกาะที่ตอนนี้ทุกคนฮิตและอินเทรนด์มาก
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
พี่รู้ไหมคะว่าการไปถ่ายกับน้องหมูไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
อ้าวพี่เห็นมีแต่คนไปถ่ายแล้วก็ทุกคนที่ไปเกาะนี้
จริงเหรอ รูปงดงาม
ต้องไปเช็คอินกับน้องหมู
เอาจริงๆนะคือหมิงอะลืมมากหมิงอยากถ่ายเบื้องหลังมากคือเลยรู้ไหมคือน้องหมูเนี่ยเขาร้อนเขาเหมือนเราอะเขาก็ต้องหลบแดด
อ๋อ อ๋อ
พอเขาหลบแดดคือหมิงไปถึงปุ๊บเนี่ยเขาก็อยู่ในเพิงของเขา แล้วการที่เราจะพาเขาออกไปได้เนี่ยคือมันไม่ใช่ว่าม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 าเหมือนเรียก
อ่า
อ๋อไม่ได้
เรียกน้องหมา
ไม่เรียกเหมือนหมานะ
ล่อเลย
ไม่ใช่เราต้องเอาข้าวเกลียบหรือเอ่อผักเนี่ยค่ะโรยตามทาง สมมุติถ้าเขาเขาเขากินปุ๊บแล้วเรายังโรยต่อไม่เสร็จเขาก็เดินกลับนะคะคือ
หันหลังกลับใหม่
เขาหันหลังกลับแล้วเราก็ต้องต้อนไม่ได้ด้วยเขาเขาใหญ่มากแล้วจริงๆเขาเขาแอบแบบว่าถ้ามันคือมันเหมือนเขาจะดุแต่เหมือนแบบถ้ามันไปแย่งเขาหรืออะไรเขาแอบจะมีอับกัดได้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องระวังที่พี่เห็นนั่นน่ะคือหมิงไปนั่งอยู่กลางแดดอยู่แล้ว
หมูป่า รอต้องรอเขา
เราก็ให้ ให้น้องคนเรือไปล่อมาเรื่อยๆประมาณเกือบชั่วโมงแล้วหมิงก็ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อ เราต้องนั่งรอ standby หมูรอหมู
เพราะว่านั่งอยู่เอ้าหมูกลับไปแล้วเหรอหมูกลับไปแล้วเหรอเอาเอาใหม่เอาเอาหมูมาอีกแล้วเหรออย่างเงี้ยเราจะกลับไปไม่ได้พี่
คือเราต้องเป็นฝ่าย standby รอจนเขามาเข้าที่ปั๊บ
ถูกต้อง
เข้าเซ็ตเออ
แชะเลย
แล้วทุกคนเหมือนรู้รู้แบบรู้งานกันนะคนที่เขามารอถ่ายอ่ะอ่ะมิงถ่ายเสร็จใช่ไหมอีกคนนึงก็มามาวนอ่ะ
รีบต่อ
เออเออเออ
รีบมาวนวนวนอย่างเงี้ยคือมันมันก็สนุกดีแต่รู้สึกเฮ้ยสงสารน้องหมูเหมือนกันนะคือเขาก็แบบทั้งอิ่มด้วยแล้วเขาก็ต้องมากลางแดดด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเขาอาจจะอิ่มแล้วอะและอยากพัก
เราก็อยู่กลางแดดเหมือนกันพี่
เออ
<laughs> ใช่